มาสวัสดีเพื่อนๆมาเลยวันนี้ Vivi อากาศดีดูสิสายการบินบนท้องฟ้าสายการบินอะไร อากาศดีมาก Vivi จะพาไปแหย่ไข่มดแดง ไปดูไปดู ไปดูไปดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาตะกร้าก่อน เอาตะกร้าก่อน เตรียมไปแหย่ก่อน เห็นไหมนี่เตรียมตะกร้าไปแหย่เห็นไหม เตรียมตะกร้าไปแหย่ก่อน มาเด้อมาแหย่ไข่มดแดงอากาศดี อากาศดีให้พี่น้องเอ้ยมาได้สิไปแหย่ไข่มดแดง <laughs> มาเด้อไปแหย่ไข่มดแดง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา ไปแหย่ไข่มดแดงเดี๋ยวจะพึ่งจะพึ่งจะพึ่ง จะพึ่งต้องเอานี่ไปก่อนเอาก่อน วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวันนี้อากาศดีวันหยุด ป้าดแหย่ไข่มดแดงด้วยพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเห็นบ่นั่น เอา ตะกร้า Vivi คือสัตว์อย่างนั้น ไปหา แหย่ไข่มดแดง เห็นไหมเพื่อน เสียงนกเสียงกาแหย่ไข่มดแดงโอ้ย แหย่ไข่มดแดงก่อน โอ้ยทำไมหนักจัง แหย่ไข่มดแดงค่ะแหย่ไข่มดแดง ตะกร้าใบนี้ตะกร้ายายโอ่งให้มา ตะกร้าใบนี้ก็จะประมาณกระตาหมากไม่ยายโอ่ง แหย่ไข่มดแดงที่เมืองนอกมีไข่มดแดงอยู่แล้ว แหย่ไข่มดแดง เพื่อนๆดูสิ โอ้ยไหนดูสิแหย่ลงมาสิ หุ่นสิไปเก็บผักติ๋วเก็บผักติ๋ววะนะ แหย่ไข่มดแดงพี่น้องมาบังดู เอ้ยแหย่ไข่มด ก็ได้แต่ไข่ฝรั่งบัดนี้ คลิปนี้แหย่ไข่มดแดงอยู่แต่ได้แต่ไข่ฝรั่ง ไข่ฝรั่งเยอะมากเพื่อนโอ้ยพี่น้องแมวเอ้ยโพดพวกผงม่วงปักแตงโอ้ย วันนี้อากาศดี ใส่ขาสั่นนี่ไม่แย่ไข่แย่ไข่มดแดงได้แต่ไข่ฝรั่งวะซ่า